สบายดีตอนเช้าช่องโตโต้เวียงจันทร์เนาะ มาอีกแล้ว เมนูจากเมื่อ อ่าหลังวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะต้อง มีเมนูแซ่บๆกับทีมงานเขาเนาะ มื้อนี้เป็นเฟอเฟอเสียงขวางนะ เฟอสิ้นงัวเนาะ ลูกลูกสิ้นกับลูกสิ้นงัว เบิ่งดูเปื่อยแล้วป่ะ ตักตักตักสิ้นงัวเบิ่งดูเปื่อยละ เปื่อยหรือยังปลาเต็มหม้อบ่ไงอู้ซี่โครงงัวอู้เปื่อยๆนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโตโต้ต้องให้มันเปื่อยๆแห้นดูก ปลาทุ อันนี้มันเป็นสวงให้มันบ่นี่ส่วนใดมันวะท้องบ่ อันนี้ไหมแผ่นนี้ไหม เป็นแต่แซ่บแท้นี่ไหมโอ้ดูข้างดูข้างเออนี่แซ่บแซ่บ ดูข้างงัวดูข้างงัวเดี๋ยวต้มเปื่อยๆเนาะ กินกับเฝอเสียงขวางเดี๋ยวน้องเขาเกี่ยมเครื่องมาแล้วเซฟดมเล่มาซอยเวียกช่วงนี้เฝอยังเฝอเสียงขวางบ่
บ่เฝอเกาหลี
อ้าวเฝอเขาเรียก <laughs> เว้าไปซะเฝอเสียงขวางคน คนละเรื่องเลยวะอันนี้สิ้นเปื่อย
นั่นล่ะ
เปื่อยได้แล้วตัวนี้เนาะอ่าตัวใดเปื่อยก็เอากินก่อนใส่ลูกชิ้นก่อนเดี๋ยวดูกเฮ็ดเปื่อยๆไว้เดี๋ยวไอ้จึงสิกินเนาะ ใส่หอมบัวใส่อหย่างโอ้แซ่บ สูตรสูตรเฝอปากทางนี่นี่นะเออเออเรียกปรุงว่ะ
แม่น
เออสูตรเฝอปากทางที่ว่าธรรมดาเออเรียกไปซอยเวียกเพิ่นอยู่ห้านปากทาง ขายปกติ ที่ว่ามีแฮนดูกเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวชิมกันชิมกันใครอยากกินเฟออยู่ แบบเฟอปากทางอยู่พี่ก็มีเด้อ กินเปื่อย โอ้เฟอกันงามดีอยู่เนาะเฟอด้วงๆเออมันก็เฟอ ก็เลี้ยว
เกาหลี
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดกันเนาะของเบาพูดเต็มถ้วยเลย กินหลายๆเฮ็ดเวียกหนักนะ นี่ ถ้วยนี้ขายอยู่ห้านคือเท่าห้าพันหมดเลย <laughs> โอ้ใส่ซอสอีกเอาเบิ้ง เผ็ดเจียว
น้ำตาล
กระเทียมขาดบ่ได้ ผักหอม มักอะไรกับปรุงเอาเจ้าหน่อยไอ้น้องในสร้างกับกินน้ำกันนี่แล้วหมดทุกคนเนาะ มาละของเบาดี โอ้ กินหลายๆ ยิ่งซาใจเนาะ
สิบสี่
สวยสีฮอดสวยฮอดแรงกินอีกรอบหนึ่งเฮ็ดเวียกยาวเด้ หลายเวียกได้เฮามื้อนี้นะ เร่งเวียกเด้สิเปิดห้านสิเปิดโซนใหม่พุ่น เอาปรุงปรุงเบิ่งผู้ใดปรุงเป็นตาแซ่บ กินเผ็ดว่าดี
เผ็ดเผ็ด
โอ้เผ็ด <laughs> นะ เอาลูกชิ้นหน่อยแท้หมอนี่ มักลูกชิ้นบ่
บัว
ซอส ต้องใส่กระเทียมเจียวโอ้ผักกับถาดงามๆด้วยนี่เอา ไปเดี๋ยวจัดโต้ก็จัดถาดนี้ยัดงามๆสิเนาะ ผู้สาวแล้วเอาน้อยผู้สาวนี่ ยันตุ้ย
อยากคุยกินอะไร
เออยันตุ้ย
น้ำมะนาวนะ
เอามะนาวก็มาแล้วเอา
น้ำตาลนี่หรอ
น้ำตาลก็มาแล้ว
หวาน หวานแล้วก็ดมเออ
นี่สามีก็กินได้หน่อย <laughs> นี่อืม เอากินจะได้มีแรงพุ่น น้องสาวเขา ลุย เดี๋ยวจัดถาดงามๆแล้วนี่พักหน่อย จริงแซ่บ ข้าวเช้าเป็นเฟอเป็นอย่างนี้โอ้ได้คักสุด ไอ้น้องหลายคนละช่วงนี้เขาเปิดห้านแล้วก็มีไอ้น้องหลายคนละ ได้ม่วนซื่นคึกคืนขึ้นมาก่อนเก่าเนาะ แต่กี้นี่ เหงาอยู่โควิดนะบ่มีไผอยู่นำ ช่วงนี้หลายคนแล้ว ได้น่าจะได้เปิดไปเรื่อยๆเนาะถ้าบ่มีปัญหาหยัง แซ่บเฝอปากทางเฝอปากทาง สูตรเดียวกันเลยเด้ แต่พอเออแลแม่ครัวใหญ่เพิ่นมากลับมาซอยเวียกแล้วเนาะ โอ้โหเปื่อยดีแล้วทุกคน เดี๋ยวตักน้ำซุปเห็ดเฝอก่อนเดี๋ยวเฮาดุ ไปแห่นดุข้างแซ่บโอ้โหจวดจ้าดหอมสุดๆลูกข้างงัวลูกโครงงัว เห็ดเฝอเห็ดน้ำซุปเฝอนี่มัน สุดยอดอีหลีได้ มักน้ำลายกันตัวโตมักน้ำลายกันหน่อยเนาะ ตัวนี้อ่ะ ลูกชิ้นเลยลูกชิ้นกับลูกชิ้นงัว ลงไป ลอยลงไป ลอยลงไป เต็มหม้อเต็มถ้วยรส ไม่ ก็เส้นเฝอเขาลงไป เฝอเสียงขวาง อืม อืม อืมเส้นแข็งจังหน่อยวะ อืมอืม ลวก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 
ยาวก่อนท่านผู้ชม
เด็ดลงไป น้ำซุปใสๆเลยนะ โอ้เป็นตะมันดีนะทุกคน นี่น้ำลายจังหน่อย อ่ะ กับลูกชิ้นลงไป ลูกชิ้นเขา เพียบ เบิ้ลลูกชิ้นกับหอมเขียว หอมบัวลงไป โอ้โหดูเปื่อยเขา เปื่อยบ่เนาะมันคือเป็นตัดแข็งเกเรใช่ไหม เปื่อยบ่ ตามเจียวสุกี้เนาะ อืมตัวนี้เปื่อยแท้ตัวนี้ เดี๋ยวเอามีดไปหั่นกันเลยเนาะ มื้อนี้มากินอยู่ที่เอ่อ โซนใหม่เนาะ ซื้อโดนัทบอนนังมาใหม่เนาะ พอดีมารีวิวให้เบิ่งเลยทุกคน มีทั้งเบาะมีทั้ง อย่างบอนนางนวมอย่างดีเลยเนาะแล้วก็นั่งไปเห็นวิวแบบนี้ไปเนาะ นี่มุมนี้ลูกค้าอาจจะมานั่งได้ มักนั่งหลายที่สุดเลยแหละเนาะ ขอบคุณครับเมนูอาหารเราแซ่บๆ ເຝີດູກຂ້າງງົວເນາະ ໂອ້ຍ ຄັກແນ່ທຸກຄົນ ພຸ້ນ ດູກຂ້າງງົວເຮົາ ຜັກກັບ ໝາກເຜັດ ໝາກພາຍ ວ່າກັນໄປເນາະ ນີ້ ກິນເຮົາກໍຊິດູວິວແບบนี้ โอ้ย สุดยอดเลยนี่ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີຢ່າງເປັນທາງການເນາະ ມາ ມາປຸງລົດຊາດກັບບັນຍາກາດດີໆ ໂອ້ຍ ທຸກຄົນມາໜ້າຈະນັ່ງບ່ອນນີ້ຫຼາຍທີ່ສຸດເນາະ ດຽວລອງຊິມນ້ຳຊຸບຝີມືເອື້ອຍແຫຼະ ອືມ ໂອ້ ອອກຫວານແລ້ວເນາະ ອອກຫວານລະ ດຽວໃສ່ໝາກເຜັດຈັກໜ່ອຍ ຄືຫວານว่ะ ຄືບໍ່ໃສ່ນ້ຳຕານເນາະ ເມື່ອກີ້ນິດນຶງ ກິນກັບໝາກເຜັດນີ້ ກິນກັບຜັກກັບນີ້ ຜັກຫອມລາບນີ້ ຍັດເຂົ້າໄປຊິເລີຍ ໂຮຍໜ້າໄປເລີຍ ແຊບໄດ້ນີ້ນະ ບັນຍາກາດດີ ລົມກໍເຢັນເຢັນທຸກຄົນ ເສັ້ນເຝີ ອີຫຍັງເກາະ ເຂົາເອີ້ນ ເກົາລ້ຽວວ່າຊັ້ນ ເສັ້ນເຝີເກົາລ້ຽວ ເບິ່ງດູກເປື່ອຍເຮົາຊິແຫ້ນໄດ້ບໍ່ ມັນຄືວ່າເປັນຕາຫຍາບແທ້ເນາະ ອ່ະ ຕັ້ງກ້ອງກິນນຳກັນເນາະ ອ່າ ໂທ ເສັ້ນເຝີເຮົາ ແຕ່ແຊບທຸກຄົນ ເປັນຕາແຊບຫຼາຍ ມາເດີ້ ລອງລູກຊີ້ນກ່ອນເລີຍ ອືມ ໂອ້ ລູກຊີ້ນງົວກໍນຸ້ມດີເລີຍ จุ่มจุ่ม อืม ເຜັດອ່ອນກັບແຈ່ວສຸກີ້ ອືມ ອືມ ດູກເປື່ອຍ ອືມ ອືມ ສະໃຈແນ່ນອນ ເບິ່ງ ຕ້ອງປາດ ເປັນໄງແຮງ ຕົ້ມເຝີຕ້ອງເອົາດູກງົວເນາະ ແຊບ <coughs> ແຊບສຸດແລ້ວ ນີ້ ຂໍອະນຸຍາດຈັ່ງຊີ້ເລີຍເດີ້ ອືມ ອືມ ນົວຄັກ ອືມ ແຊບ ຫິວເຂົ້າ ກິນຫຍັງກໍແຊບ ແລ້ວບັນຍາກາດດີໆອີກ ອືມ ໄດ້ການ อืม เห็นดูกอ่อนอืม มีแมงมากวนตัวหนึ่ง โอ้ ความหอมไม่ให้ว่า อืม เผ็ดได้ใจ เดี๋ยวมันน่า ให้อีกสองมื้อนะ ทางยางแล้วไฟแล้ว โตโต้รีวิวตอน <coughs> ตอนหัวแรงในเบิง โอ้ ตอนหัวแรงแบบเมาเมาสลุ่มคำแต่เป็นกำลังตกดินแบบได้เปิดไฟนะกำลังงามนะ ลูกตัวนี้อยู่ห้านบ่มีแถม เพราะว่าก็จะ เอามาใส่เฟือขายเป็นดุกเปื่อยเนาะ เขาจะบ่แถมนะ <coughs> บ่คือดุกขาตั้งดุกขาตั้งในแถมเนาะ อืม ดูกอ่อนสุดยอดเลย อืม ถึงงำได้ เกลือปลา อืมอืม เกลือปลาเลย อืม เอ้ย สะใจ เปียกมีเฟอร์นี่ของโปรดของหลายๆคนเนาะ ເສັ້ນກໍນຸ້ມພໍດີ ລົມກໍວີວີກຳລັງຄັກ ຊ່ວງນີ້ຍາມໜາວ ອາກາດກໍຈະແປປວນຈັກໜ່ອຍ ຕອນເຊົ້າອາດຈະໜາວໆ ສວຍໆ ອ່າ ຮ້ອນໆ ແດດໆ ແລງມາກໍໜາວ ຕ້ອງລະວັງຮັກສາສຸຂະພາບກັນເດີ້ ອືມ ບໍ່ທຳມະດາ ເດຊີ້ນີ້ກໍອີ່ມແລ້ວ ອືມ ອືມ ໂອ້ ພໍດີແບບ ກະແບບພໍດີອີ່ມ ຊ້ຳຖ້ວຍໜຶ່ງຂາຍຢູ່ຮ້ານຊາວຫ້າພັນນະ ຊາວພັນຫຼືຊາວຫ້າພັນຊ້ຳນີ້ແຫຼະເນາະ ແຕ່ອາດຈະບໍ່ໄດ້ລູກຊີ້ນຫຼາຍແບບນີ້ ອືມ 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 ແມງວັນ ກໍຢາກນຳເນາະ ອືມ ຈຸ່ມໆຈັກໜ່ອຍ ອືມ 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 ມັນຕົວປາກິນ ມັນບໍ່ເໝັນດອກເນາະ ເພາະວ່າມັນບໍ່ແມ່ນອາຫານເນົ່າອາຫານເສດເດ້ ອາຫານເນົ່າອາຫານເສດລົງບໍ່ໄດ້ເນາະ ວິວເປັນໄງສຸດຍອດບໍ່ທຸກຄົນ ໜ້າທ່ຽວຢູ່ບໍ່ ໜ້າມາທ່ຽວບໍ່ ຄອມເມັນມາໄດ້ເລີຍເນາະ ອືມ หมดเสยอืมอืมอืมเกือบมากเหลือแต่น้ำตอนก็ยังเยอะแยะไว้เฮ็ดอันเกาเหลาก็เฮ็ดอย่างได้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้เจอกันคลิปหน้าเด้อเฮ็ดอย่างบ่ถูกบ่ต้องบ่ถูกบ่ต้องเฮ็ดอย่างบ่คักบ่แน่ก็ขออภัยมาล่วงหน้าเนาะช่วงนี้ก็คลิปก็มาเป็นบ่เป็นโมงเป็นเวลาปานใดขออภัยเนาะยุ่งเวียกยุ่งงานหลายบางมื้อก็อาจจะบ่มีคลิปให้เบิ่งข้ามบางมื้อนึงก็ต้องมีเนาะแต่รอเบิ่งรอเบิ่งได้เนาะเดี๋ยวโต้พยายามให้คลิปออกให้เบิ่งเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้เจอกันคลิปหน้าเด้อสบายดีบ๊ายบายไปแล้วสบายดี